สวัสดีครับ แบงค์ Honda นะครับ วันนี้แบงค์จะพาลูกค้ามาดูอีกรุ่นหนึ่งที่ยอดนิยมไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆของ Honda นะครับ ก็คือ Honda CR-V นั่นเองนะครับ คันนี้จะเป็น CR-V e:Hev รุ่น RS หรือว่าเป็นตัวท็อปสุดของตัวลายของ CR-V นั่นเองนะครับ เดี๋ยวแบงค์จะพาลูกค้ามาดูว่าออปชันที่ได้มาจากโรงงานมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นจากด้านหน้ากันก่อนเลย ด้านหน้านะครับก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งไฟส่องสว่างไฟต่ำไฟสูง แล้วก็ตัวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวของตัว CR-V จะเป็นแบบ sequential นะครับ หรือว่าเป็นไฟเลี้ยวที่วิ่งออกด้านข้างนะครับ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบสีดำ Piano Black นะครับ แล้วก็พร้อมด้วยโลโก้ RS แบบนี้นะครับ โลโก้ RS จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ สอง จุดนะครับ ก็จะมีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ชุดชายกันชนจะเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ จะมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอย อันนี้จะเป็นขนาดขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ตรงซุ้มล้อจะมีเป็นไฟทับทิมสีส้มๆแบบนี้นะครับ รุ่น RS นะครับ จะเป็นชุดแต่งที่มาเป็นแบบตัดดำ Piano Black นะครับ ก็คือกระจกมองข้าง จะเป็นดำเงาแบบนี้แล้วก็พร้อมด้วยไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ตรงนี้พิเศษนะครับ รุ่น RS จะมีกล้องรอบคัน ก็จะมีตัวกล้องตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวชุดกันชนด้านล่างทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นรุ่น RS เฉพาะรุ่น RS นะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลย คือถ้าเป็นสีขาวข้างล่างเขาจะเป็นสีขาว แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นนะครับ รุ่นอื่นๆที่ไม่ใช่ตัว RS นะครับ จะเป็นตัดด้วยสีดำนะครับ แบบนี้ อันนี้จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งคัน ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้ทั้งหมดนะครับ ทั้งไฟเบรก ไฟหรี่ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยว รวมทั้งไฟถอยหลังด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดด้านหลังนะครับ แล้วก็โลโก้สัญลักษณ์ RS ตรงนี้นะครับ RS ตัว e:Hev ชายกันชนด้านล่างมาเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัวครอบท่อสแตนเลสแบบนี้นะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำเงา แบบนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ตัวเสาอากาศครีบฉลามเป็นดำเงาเหมือนกันนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าจะเป็นแบบใช้เท้าเปิดก็ได้นะครับ เป็น kick sensor ก็ได้ หรือว่าจะเปิดจากตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเปิดจากเป็น kick sensor ครับ กุญแจจะต้องอยู่ที่ที่รถที่ตัวใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวแบงค์ทำให้ดู ก็จะมีการกดปิดจากตัวปุ่มด้านหลังแล้วก็ส่วนด้านขวาสุดตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวปิดเวลาที่ลูกค้ากดปุ๊บ เวลาถือของแล้วเดินออกจากตัวรถนะครับ ฝาท้ายเขาจะปิดเอง นะครับ ห้องสัมภาระด้านหลังนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางมากๆพอสมควร เก็บของได้เยอะนะครับ แล้วก็เบาะหลังสามารถปรับแล้วก็พับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ มีไฟ สองห้องสัมภาระท้ายนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาว พร้อมกับตัวช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มีไฟ ส่องทั้งสองข้างนะครับ แต่แบงค์พามาดูด้านในนะครับ แผงข้างประตูนะครับ จะมีไฟ Ambient Light อันนี้คือไฟ Ambient Light นะครับ ส่อง แล้วก็อันนี้จะเป็น เป็นสีเงินเงินโครเมียมนะครับ มี Memory Seat เบาะอยู่สองตำแหน่งนะครับ แผงควบคุมด้านข้างนะครับ พร้อมพนักที่วางแขนจะเป็นในนี้แบบ soft touch นะครับ ก็คือเป็นแบบบุนุ่มแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางพร้อมกับปุ่มดันหลังนะครับ เบาะหนังจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้ นะครับ แล้วก็เวลาเปิดประตูรถนะครับ อ่าแบงค์จะเรียกว่าเป็น welcome seat คือเบาะอะครับเขาจะถอยหลังออกให้เองอัตโนมัติเวลาเปิดประตูรถทุกครั้งนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าไม่ได้ลงไปเปิดรถอยากจะเปิดให้กับอีกท่านหนึ่งที่ขนของขึ้นหรือเปิดท้ายเราสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มที่สำหรับปิดในเรื่องของตัว เป็นตัวเสียงนะครับ ที่เวลารถไฮบริดเวลามันเงียบครับ มันจะมีส่งเสียงของไฮบริดเพื่อให้คนด้านนอกรู้ว่าโอเค มีรถที่เราวิ่งมานะครับ จะมีเสียงเหมือนเสียงไฟนิดๆนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มที่ควบคุมการทรงตัวของรถ อ่า มันจะด้วยระบบอะครับ เขาจะปรับให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ในกรณีที่ลูกค้าปิดจากกรณีที่รถติดหล่มแบบนี้นะครับ สามารถกดปิดได้ หรือบางทีถ้าเกิดเรารู้สึกว่า ตรงนี้มันจะขึ้น off โชว์ที่หน้าจอ ให้กดให้มันเป็น on ปกตินะครับ มันจะควบคุมการทรงตัวของรถด้วยอัตโนมัติ แล้วก็จะมี Honda Lane Watch ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้ ปุ่ม Start รถ แล้วก็ดับเครื่องจะอยู่ด้านขวามือนะครับ แผงครอบแอร์ก็จะเป็นแบบดำ Piano Black แบบนี้นะครับ ส่วนภายในนะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนี่จะเป็นเกี่ยวกับตัว Siri สั่งการด้วยเสียง แล้วก็จะควบคุมเกี่ยวกับวิทยุด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการควบคุมในเรื่องของระบบความปลอดภัย แล้วก็ตัว Cruise Control นะครับ ก็คือควบคุมจากตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการกดในเรื่องของตัว Honda Sensing ต่างๆ แต่ว่ารถคันนี้เป็นรถโชว์นะครับ ยังไม่ทำการเซ็ตระบบอะไรทั้งสิ้น ไฟมันก็เลยจะโชว์หมดเลย แล้วก็คันนี้แบงค์ยังไม่ได้สตาร์ท แค่กดปุ่ม on ให้ระบบไฟฟ้าทำงานเฉยๆนะครับ มาตรวัดจะขนาดจออยู่ที่ สิบ สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็จะบอกทุกอย่างเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัววิทยุจอกลางตัวนี้นะครับ จะมีขนาด เก้า นิ้วนะครับ ก็จะมีให้หมดเลย จะมีตัวระบบนำทางตัว Navigator นะครับ รองรับตัว Apple CarPlay Android Auto แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Bluetooth ได้ แล้วก็จะสามารถดูได้ได้หมดเลยครับว่าระบบการส่งกำลังอันนี้คือเราจะไม่ได้สตาร์ท แบตเตอรี่จะเหลืออยู่ประมาณ สอง ขีดนะครับ เวลาเราสตาร์ทรถเราอยากดูการทำงานของแบตเตอรี่เราก็สามารถกดตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือตรงนี้ไม่ได้มีเป็นเล่มอย่างเดียวนะครับ เราก็จะมีเป็นแบบนี้ให้ลูกค้าด้วย เป็นแบบดูจากจอกลางตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีหมวดต่างๆ ตรงนี้นะครับ ส่วนแอร์จะเป็นแอร์แบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวานะครับ เป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาอุณหภูมิ ฝั่งคนนั่งผู้โดยสารอาจจะร้อนหรือหนาวสามารถปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ หน้า สอง หลัง สอง ตัวนี้จะเป็นตัว Wireless Charger นะครับ เกียร์อัตโนมัติ แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มไว้สำหรับลงทางลาดชันนะครับ การขับขี่สามารถปรับได้ทั้ง สาม โหมดนะครับ ก็จะมี Econ Mode Normal Mode แล้วก็ตัว Sport Mode นะครับ ลูกค้าสามารถปรับได้ตามความต้องการได้เลย ตรงนี้ก็จะมีเดินด้วยตัวกรอบที่ครอบเป็นแบบ Piano Black นะครับ ทำให้เพิ่มความหรูหรามากขึ้น ตรงนี้จะมีช่องวางแก้ว สอง ช่องนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับตรงใต้ที่วางแขน ที่วางแขนก็จะเป็นแบบ soft touch นะครับ เป็นแบบหนังนุ่มแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงเหมือนกัน ส่วนตัวกรอบแอร์นะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตเห็นตรงเนี้ยจะไม่ได้เป็น Piano Black จะเป็นสีออกอ่าโครเมียมโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัว Piano Black จะอยู่ด้านขอบนี้ทั้งหมด แผงแอร์จะเป็นแบบยาวแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าแอร์ก็จะมีตรงด้านซ้ายสุดแล้วก็ตรงฝั่งนี้นะครับ ปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้เลยนะครับ มีไฟส่องแผนที่เป็นไฟสีขาวแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ที่เก็บแว่นตา ส่วนคันของ อาร์ เอส นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Panoramic Sunroof นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นการเปิดดันเข้าหาตัวนะครับ เป็นการเปิดแผงแผ่นที่บังความร้อนก่อนนะครับ สามารถเปิดได้เต็มบานแบบนี้นะครับ ตัวแผ่นบังแผ่นกันความร้อน แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการเปิดตัว Sunroof อันนี้อีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเปิดออกมา แบบนี้นะครับ เวลาจะปิดก็ดันไปทางหน้ารถนะครับ ทั้งสองอันเลย เดี๋ยวแบงค์พามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหมือนที่แบงค์บอกไว้ทางต้นคลิปว่าสามารถปรับเบาะได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เวลาลูกค้าจะพับเบาะพนักพิงนะครับ จะมีตัวก้านดึงตรงนี้ ดึงขึ้น เขาก็จะเด้งพับแบบนี้ให้เลย ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือจะสามารถพับเบาะได้ แล้วก็สำหรับใส่ขนของวางของลูกค้าสามารถขนได้เต็มที่เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีมือจับนะครับ ด้านบนทั้งสองฝั่งเลยเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟเหมือนกันเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับ แบบนี้ แล้วก็เบาะเป็นนี่ มีตัวไฟ Ambient Light ให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีช่องแอร์ตอนหลัง สอง ช่อง แล้วก็ ยู เอส บี อีก สอง ช่องนะครับสำหรับ Honda CR-V ตอนนี้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นตั้งแต่รุ่น อี หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ จนถึงรุ่นตัว Hybrid คือเรียกง่ายๆว่าทุกรุ่นของตัว CR-V ทางโชว์รูมแบงค์มีพร้อมจำหน่ายให้ทุกรุ่น แล้วก็เกือบครบทุกสี ถ้าลูกค้ามองหาตัว CR-V โดยเฉพาะตัว อาร์ เอส อยู่ โชว์รูมแบงค์มีส่งมอบให้ทุกคันทุกคนนะครับ ตอนนี้รถค่อนข้างมาลงเยอะแล้ว แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อทักเดี๋ยวแบงค์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เหมือนเดิมด้านล่างคลิปนะครับ ลูกค้าถ้าเกิดรีบมากๆ สามารถโทรมาหาได้เลย เดี๋ยวแบงค์ทำเสนอข้อเงื่อนไขแล้วก็โปรโมชั่นให้สำหรับกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนอกพื้นที่ของโชว์รูมแบงค์แบงค์มีในเรื่องของบริการไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการส่งมอบรถถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาเอง แบงค์มีส่งมอบด้วยรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แล้วก็อยากสอบถามโปรโมชั่นตัวไหนไม่ว่าจะเป็น CR-V หรือว่ารุ่นอื่นๆของ Honda ทักมาสอบถามโปรโมชั่นจากแบงค์ได้เลย วันนี้ปะลาไปก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ